เจอกันอีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ เห็นหน้าครูก๊อตแบบนี้แน่นอนว่า วิชาภาษาไทย เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ ทำงานที่ครูก๊อตให้ไว้เสร็จหรือเปล่า ครูก๊อตเนี่ยให้การบ้านไว้ไม่เยอะเลยนะ เพราะรู้ว่าเด็กๆเนี่ยเรียนหลายวิชา แต่ละวิชาเขาก็สั่งการบ้านใช่ไหม เพราะฉะนั้นครูก๊อตเนี่ยก็จะพยายามสั่งให้มันน้อยๆ สั่งให้มันง่ายๆ เด็กๆจะได้ไม่เครียดไงครับ และด้วยความที่เรื่องที่เราเรียนตอนนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องยากด้วยแหละ เพราะฉะนั้นงานมันก็เลยไม่ยากไงครับ เด็กๆจำได้ไหม2 วันที่ผ่านมาครูก๊อตเนี่ยสอนในเรื่องของไตรยางศ์นั่นก็คืออักษร3หมู่ เราเรียนอักษรกลางไปแล้ว มันมีทั้งหมดกี่ตัวนะครับ มันมีทั้งหมด9ตัว เราจำว่า ไก่จิก เด็กตาย เด็กตายบนปาก โอ่ง เก่งมากเลยครับ ส่วนอีกหมู่หนึ่งนั่นก็คืออักษรสูง มีทั้งหมดกี่ตัวนะ โอ้ได้ยินคนพูดมาแว่วๆว่า11ตัวจำได้ไหมครูก๊อตให้ท่องว่า ไข่ขวดชิงถุงฐานพึ่งฝาศาลาฤาษีเสือหีบ ครบ11ตัวเลย เก่งมากครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปต่อเนี่ยครับ เด็กๆเปิดหนังสือให้ครูก๊อตก่อนเลย เปิดไปที่หน้า53ครับ มันเป็นหน้าเดิมที่เราทำกันมาทั้ง2วันนั่นแหละ เปิดหน้า53ก่อนเลย ถ้าเด็กๆเปิดหน้า53มาแล้ว ของเด็กๆจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ มันจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็มีพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูก เราทำหัวใจไปที่อักษรกลาง เราทำก้อนเมฆไปที่อักษรสูง แล้วครูก๊อตเคยถามไว้แล้วว่า แล้วที่เหลือมันจะต้องเป็นอักษรอะไรอ่ะ เก่งมากครับ ที่เหลือเนี่ยมันก็จะต้องเป็นอักษรต่ำนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูก๊อตจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอักษรต่ำ เด็กๆครับ ครูก๊อตมีเรื่องจะให้ช่วยหน่อย ครูก๊อต ลบเลขไม่ได้อะครับ อยากจะให้ใครก็ได้ที่เก่งคณิตศาสตร์ช่วยครูก๊อตคิดเลขหน่อย พยัญชนะไทยเนี่ยมันมีทั้งหมด44ตัว มันเป็นอักษรสูง11ตัว มันเป็นอักษรกลาง9ตัว 44 ลบ 11 แล้วก็ลบ 9 มันได้เท่าไหร่อะครับ ช่วยครูก๊อตคิดหน่อย ได้ยินแว่วๆมีคนกระซิบบอกครูก๊อตแล้ว โอเค 44 ลบ 11 ลบ 9 เหลือ 24 ถูกใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ มันเหลืออีก 24 ตัวครับ ที่จะต้องเป็นอักษรต่ำอย่างแน่นอน เก่งมากเลยครับ ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยครูก๊อตลบเลข ไม่งั้นนะ ไม่เสร็จหรอกวันนี้ ทีนี้เด็กๆครับ อักษรกลางมี 9 ตัว เราท่องได้ เราจำได้ อักษรสูงมี 11 ตัว เราก็ท่องได้ เราก็จำได้ แต่อักษรต่ำมีตั้ง 24 ตัว จะท่องยังไง จะจำยังไงให้ได้อะ เพราะฉะนั้นครูก๊อตจะแบ่งอักษรต่ำเนี่ยออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกันครับ โดยที่จะแบ่งแบบนี้นะครับ ครูก๊อตจะแบ่งอักษรต่ำออกเป็น 2 กลุ่มคือ อักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยวนั่นเองครับ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะไปรู้จักอักษรต่ำคู่กันก่อนนะ เดี๋ยวตามครูก๊อตไปดูเลยครับว่าอักษรต่ำคู่มันคืออะไร เชื่อเลยว่าเด็กๆจะต้องท่องได้แล้วก็จำได้อย่างแน่นอน พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ตามครูก๊อตมาเลย อย่างที่ครูก๊อตบอกครับว่าอักษรต่ำเขาแบ่งเป็นอักษรต่ำคู่กับอักษรต่ำเดี่ยว โดยในวันนี้ครูก๊อตจะพาเด็กๆไปรู้จักกับอักษรต่ำคู่ก่อนนะครับ อักษรต่ำคู่เนี่ยก็คืออักษรที่มีคู่อยู่ในอักษรสูง เด็กๆรู้จักอักษรสูงแล้วใช่ไหมล่ะ มันเป็นคู่กันยังไง เดี๋ยวครูก๊อตจะอธิบายให้ฟังว่าการที่มันเป็นคู่กันมันเป็นแบบนี้ครับ ดูจากตารางนี้นะ สีเหลืองเนี่ยคืออักษรต่ำคู่ครับ ส่วนสีเขียวเนี่ยคืออักษรสูง อักษรที่เราทำก้อนเมฆไปนั่นแหละครับ ทีนี้เด็กๆดูอักษรต่ำคู่บรรทัดแรก คอ3ตัวเนี้ยมันคือพยัญชนะที่ออกเสียงคอใช่ไหมครับ คอควาย คอคน คอระฆัง ทั้ง3ตัวมันออกเสียงคอ ส่วน2ตัวเนี้ยคืออักษรสูง ขอไข่กับขอขวด คอมันคู่กับขอ เราจะจำง่ายๆว่าคอมีขอ ต่อไปคือ ชอช้างกับชอเชอครับ เป็นพยัญชนะที่ออกเสียงชอ ส่วนอักษรสูงคือฉอฉิ่ง ชอมันก็คู่กับฉอ เราจะจำง่ายๆว่า ชอมีฉอ อย่างนี้ครับ ต่อไปก็ซอมีสอ ทอมีถอ พอมีผอ ฟอมีฝอ และฮอมีหอ แบบนี้ครับ เขาจะเป็นคู่กันแบบนี้เลย ทีนี้ถ้าครูก๊อตจะให้เด็กๆมาจำอักษรต่ำคู่ทั้งหมด เด็กๆก็คงจะจำไม่ได้ เพราะฉะนั้นครูก๊อตจะมีประโยคให้จำครับ เราจะท่องว่า เพื่อนซี้ใครชอบทำฟันฮะ เด็กๆลองพูดตามครูก๊อตหนึ่งครั้งสิครับ เพื่อนซี้ใครชอบทำฟันฮะ ตรงคำว่าฮะเนี่ยต้องออกเสียงให้หนักแน่นด้วยนะครับ ที่ครูก๊อตให้ท่องแบบนี้เนี่ยไม่ได้ท่องเฉยๆนะครับ เราจะได้จำได้ว่าเสียงพยัญชนะมันมีอะไรบ้าง แล้วเราก็จะได้ถอดพยัญชนะต้นออกมาแบบนี้ครับ อย่างคำว่าเพื่อนเนี่ยแทนเสียงพอ โดยพอเนี่ยไม่ได้มีแค่พอพานนะครับ มีพอสำเภาด้วย ก็จะมี2พอเลย ต่อมาซี้ก็คือแทนเสียงซอโซ่ ส่วนคำว่าใครแทนเสียงคอ มีคอควาย คอคน คอระฆัง ชอบแทนเสียงชอ ก็มีชอช้างกับชอเชอ ส่วนทำเนี่ยแทนเสียง4ทอเลย นั่นก็คือทอทหาร ทอธง ทอมณโฑ แล้วก็ทอผู้เฒ่า ฟันแทนเสียงฟอ และฮะแทนเสียงฮอนั่นเองครับ
ไหนไหนไหนพูดพร้อมกันสิครับว่าอักษรต่ำคู่ครูก๊อตให้จำว่า เพื่อนซี้ใคร ชอบทำฟัน ฮะ เวลาฮะเนี่ยต้องฮะดังๆด้วยนะ จะได้จำได้ครับ <laughs> เก่งมากเก่งมาก งั้นเดี๋ยวเด็กๆ ไปทำสัญลักษณ์ที่อักษรต่ำคู่ในหน้า 53 กันต่อเลยนะครับ วันนี้หยิบสีขึ้นมา1สี อย่าให้ซ้ำกับอักษรกลางแล้วก็อักษรสูงนะ วันนี้
ตอนนี้หน้า 53 ของเด็กๆจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ หัวใจคืออักษรกลาง ก้อนเมฆคืออักษรสูง วันนี้ครูก๊อตให้เด็กๆทำเครื่องหมายวงกลมครับ อักษรต่ำคู่เริ่มที่เพื่อนใช่ไหมครับ เพื่อนคือเสียงพอ มีพออะไรบ้างนะ พอพานกับพอสำเภา เพื่อน ซี้ ซี้คือเสียงซอโซ่ เพื่อนซี้ใคร ใครคือเสียงคอมีคอควาย คอคน คอระฆัง เพื่อนซี้ใครชอบ ชอบคือ ชอช้างกับชอเชอ เพื่อนซี้ใครชอบทำ ทำเนี่ยมีเสียงทอตั้ง4ทอนะ ทอทหาร ทอธง ทอมณโฑ และทอผู้เฒ่า เพื่อนซี้ใครชอบทำ ฟัน ฟันคือเสียง ฟอ ฟอฟันนั่นเอง เพื่อนซี้ใครชอบทำฟัน ฮะ แน่นอนฮะต้องเป็นตัวฮอนกฮูกนะครับ ถ้าเราทำครบอย่างถูกต้องเนี่ย เราจะต้องมีวงกลมทั้งหมด 14 วง เดี๋ยวมานับซิว่ามันครบจริงๆหรือเปล่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ครบแบบนี้แสดงว่าถูกต้องนะครับ เดี๋ยวครูก๊อตจะพาเด็กๆไปดูคำแต่ละคำครับ ที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำคู่ เริ่มที่คำแรก โอ้โห หิวเลยอะ คำนี้คือ คุกกี้ พยัญชนะต้นคือคอควายนั่นเองครับ ที่เป็นอักษรต่ำคู่ เพราะว่าคอมีขอ เข้าใจใช่ไหมครับ รูปต่อมา โอ้โห ทุกบ้านมีอยู่แล้ว เวลาร้อนๆต้องเปิดเลย นั่นก็คือ พัดลม พอพานเป็นอักษรต่ำคู่ เพราะว่าพอมีผอ เก่งมากเลยครับ รูปต่อมา อันนี้คือธงชาติ ทอธงเป็นอักษรต่ำคู่ เพราะว่าทอมีถอ เก่งมากเลยอ่ะ โอ้ รูปนี้หลายคนไม่รู้ อ่ะครูก๊อตบอกเลย ฮาวาย เกาะฮาวาย ฮอนกฮูกเป็นอักษรต่ำคู่ครับ เพราะว่าฮอมี หอ เก่งมาก คำนี้คือคำว่า ภาพวาด เด็กๆครับ พยัญชนะต้นคือพอสำเภา พอสำเภาเป็นอักษรต่ำคู่ เพราะว่าพอมีผอ อุ๊ยอยากไปอากาศร้อนๆแบบนี้ ชายหาด ชอช้างเป็นอักษรต่ำคู่ เพราะว่าชอมี ฉอ รูปต่อมา อันนี้เขาเรียกว่าฟิล์มครับ ฟิล์มเวลาถ่ายภาพยนตร์ ฟอฟัน เป็นอักษรต่ำคู่ เพราะว่าฟอมี ฝอ ส่วนอันนี้ตามกางเกงตามเสื้อจะมีซิป ซอโซ่เป็นอักษรต่ำคู่ เพราะว่าซอมีสอ ทุกคำพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำคู่นะครับ
เป็นยังไงครับเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหม อักษรต่ำคู่เนี่ยมีแค่ 14 ตัวเท่านั้นเองจำง่ายมากๆเลย เรามาพูดพร้อมกันอีกสักทีสิ อักษรต่ำคู่ 14 ตัวครูก๊อตให้จำว่า เพื่อนซี้ใคร ชอบทำฟัน ฮะ โอ้โห ฮะ ดังมาก เก่งมากเลยครับ เด็กๆครับ อักษรต่ำเนี่ยมันมีทั้งหมด 24 ตัว เป็นอักษรต่ำคู่ไปแล้ว 14 ตัว เพราะฉะนั้นอีก 10 ตัวที่เหลือเนี่ยเขาคืออักษรต่ำเดี่ยว แต่ครูก๊อตจะยังไม่พูดถึงนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูก๊อตจะสอนเรื่องอักษรต่ำเดี่ยว จะดูซิว่าอักษรต่ำเดี่ยว เวลาครูก๊อตให้ท่อง มันจะมีคำว่าฮะแบบนี้อีกหรือเปล่า รอติดตามนะครับสำหรับวันนี้ครูก๊อตไม่มีการบ้านให้นะ ให้เด็กๆไปพักผ่อน แต่ฝากทบทวนอ่านหน้า 54 ให้ครูก๊อตด้วย อ่านหน้านี้ให้เข้าใจนะครับ จะได้เป็นการทวนว่าอักษรกลางมีอะไรบ้าง อักษรสูงมีอะไรบ้าง แล้วอักษรต่ำเนี่ยทั้งหมดมันมีอะไรบ้าง แล้วค่อยมาพบกันในสัปดาห์หน้า พรุ่งนี้ไม่เจอกันนะ ไม่ต้องคิดถึงนะครับ <laughs> หลายคนบอกว่าหนูไม่คิดถึงหรอกครูก๊อตครูก๊อตไม่ต้องมาหาหนูบ้างก็ได้ หนูเนี่ยเหนื่อยมากๆเลย เอาเป็นว่าพักผ่อนให้เต็มที่ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่ วันนี้ครูก๊อตลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ